ตอนนี้ก็บรรยากาศก็สวยงาม ครับเย็นนะครับอากาศเย็น เย็นกว่าในห้องแอร์บ้านเรา ที่นี่ไม่มีแอร์ก็ได้ครับ มีแต่พัดลมก็อยู่ได้หรือไม่มีพัดลมก็อยู่ได้ครับเพราะมันเย็นอยู่แล้ว
เราอยู่ไร่มีนา
บนดอย
โดมที่เท่าไหร่
ไร่มี เราอยู่โดมห้าครับ
เราอยู่โดม
โดมห้า
โดมห้าเนาะ
ไร่มีนา นะครับจริงๆแล้วที่พักที่นี่เยอะครับ ก็แล้วแต่
นี่ทั้งทั้งม่อนอิงดาวนะคะ
แล้วแต่ความสะดวก แล้วแล้วแต่ความพอใจ แล้วแต่ครับบรรยากาศขอ ให้เราแฮปปี้มีความสุขกับมัน ก็เพียงพอแล้วครับเป็นช่วงระยะ
มีต้องอธิบายมาก
เวลาสั้นๆระยะเวลาสั้นๆตอนนี้ หมอกก็มาเรื่อยครับสังเกตหมอกเนี่ย จะมาตามร่องภูเขา นะครับพอมาแล้วก็หายไป
อืมอืม
นะครับเสร็จแล้วก็สักพักก็จะพึ่งเสร็จแล้วก็จะกลับมานะครับสังเกตหมอกครับลองชี้ไปที่หมอกครับ
อ่ะ
นะครับตรงหมอกนี่ครับอันนี้ก็เป็น นะครับมันก็จะมา เอ่อมันมีเป็นร่องภูเขาอยู่นะครับ มันก็จะ ตามกระแสลมมาพัด ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็ตรงนี้ก็เต็มไปด้วยหมอก จะมองอะไรไม่เห็นเลย นะครับ ก็ ม่อนแจ่มเนี่ย ก็อยู่ ที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่ริม ถ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสนใจที่อยากจะมาเที่ยว ก็สามารถ search นะครับดู ได้ตามเพจต่างๆ
หาเดินไปเร็วๆ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Google
Google YouTube
YouTube อะไรก็แล้วแต่มีเยอะครับ มีเยอะก็ลองลองศึกษาดูแล้วก็ติดต่อ ห้องพักถ้าเป็นไปได้นะครับ
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็ ก็จองที่พักไว้ก่อนก็จะดี เพราะว่าถ้าเราจองไว้แล้ว มันก็จะสะดวก กับการที่เราได้มาพัก ไม่ต้องวนหารถหา นะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ อากาศดีมากนะครับเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ย ฝนค่อนข้างที่จะตกทั้งวัน หลังจากที่ได้เดินทางมาเนี่ย ตกทั้งวันเลยครับไม่มีหยุด ก็เพิ่งจะหยุด ได้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้ แล้วก็บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับ ดีมากๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะมาพักผ่อน
ติดต่อได้
เติมพลังกันได้นะครับ นะครับสำหรับวันนี้
ยัง
นะครับ วันนี้ก็
ลา
ช่วงตอนกลางคืน ตอนนี้ได้ได้สั่งไว้แล้ว ชุดหมูกระทะ
หมูกระทะ
นะครับสั่งชุดหมูกระทะ นะครับก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วก็ส่วนนี้เป็นอาหารที่
เตรียมมาเอง
เตรียมมาเองนะครับ เตรียมมาเอง
มันจะมีโต๊ะนี้กับ
นะครับ
ตรงนู้นนะ
ครับยังมีอีกครับยังมีข้างในอีกยังไม่ได้ออกมาหมด นะครับ
ไปรีวิวเดินตามห้อง
ครับ
เดินไป เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไป ทัวร์ห้องนะคะ ไปเดี๋ยวป้าจันเดินนำหน้าเลยแล้วหนูถ่าย
ภาพนิ่งๆหน่อย
โอเค
นะครับเดี๋ยวผม จะพาเพื่อนๆนะมาดู ว่าห้องนะครับ
ห้องห้า
ห้องที่ห้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆตามมานะครับ
ก็จะเป็นบันไดนะคะ
นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของโดมนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ
เล็ก
ก็ไม่เล็กนะครับ
พ่ออยากให้ไป
ก็เพียงพอเพียงพอที่พักผ่อนนะครับ ง่ายๆเพียงแค่แค่คืนเดียว นะครับแค่คืนเดียว
อ่ะ รีวิวรีวิว
นะเราไม่ได้ดูเราไม่ได้อยู่ทั้งทั้งปีทั้งชาติเราแค่มาพักผ่อนในช่วงระยะเวลาสั้นๆ
อ่ะมา
นะครับอันนี้เป็นโต๊ะที่อยู่ข้างหน้านะครับ
หมูกระทะหรือจะนั่งตรงนั้นก็ได้
เอ่อสามารถที่จะนั่งตรงนู้นก็ได้
หรือตรงนี้ก็ได้
นะหรือหรือตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่ความสะดวกนะแล้วแต่ว่า ต้องการจุด มุมไหนนะครับ
ใช่
เรามาดูต่อนะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นที่นั่งนะครับ นะครับเป็นที่นั่งแบบนั่งแบบชิลๆ
รับลม
สบายๆนะครับรับลม นะครับตรงนี้ก็เหมาะครับ นะอันนี้ก็มีไฟ ตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเห็น
ไป
ไฟเต็มไปหมดนี่นะฮะ ไฟเนี่ยเราจะเห็นเต็มหมดแล้วเราจะสวยมาก นะถ้า ถ้าถ้าหมอกไม่ลงซะก่อนนะฮะ นะเราก็จะเห็นในไฟเต็มพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลย
อ่ะไปรีวิวห้องน้ำ
นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น
ห้องน้ำในตัว
มีห้องน้ำในตัวครับ
สำหรับห้องห้านะ
นะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับก็สะอาดนะครับ
ห้องสะอาดนะ มีเครื่องทำน้ำร้อนด้วยนะคะ
สะอาดดี อ่า
เป็นแบบแก๊ส
นะครับ สะอาดครับสะอาด นะครับมีมีเครื่องน้ำมีมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ
นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ
อ่าอันนี้เครื่องทำน้ำอุ่น
อ่ะต่อต่อ
อ่า อันนี้เป็น
หน้าห้องของเรา
ส่วนส่วนที่พักนะครับข้างใน นะครับที่พักข้างใน นะ ที่พักข้างในนะครับก็ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้เป็นโดมนะครับลักษณะเป็นโดมนะครับ
อ่า
นะอันนี้เป็นโดม
อ่ะรีวิว
นะครับอันนี้เป็นไฟมีไฟครับ
มีพรม
สวยงามนะครับไฟโคม นะครับอันนี้เป็น เอ่อเป็นพัดลมไอเย็นนะครับเป็นแอร์แอร์ไอเขาเรียกว่าพัดลมไอเย็น
แอร์
เอ่อแค่มีตัวนี้ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับเพราะว่า
จริง
อากาศมันเย็นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมีแอร์นะครับอันนี้ก็มีโคมไฟนะครับที่นอนน่านอนเลยทีเดียว
อันนี้จะเป็นแบบอะไรไหนปกติ
อันนี้เป็นแบบปิกนิกครับปกติก็จะมีแค่เตียงแค่ตรงนี้
แค่เตียงใช่
นะครับอันนี้ก็จะเป็นปิกนิกนะครับอันนี้
นี่เขามีเตรียมให้นะคะ
อันนี้เสริมอ่าอันนี้อันนี้
ปกติราคาเท่าไหร่คะ
เอ่ออันนี้ห้องนี้ก็ประมาณ พันสองนะครับคือต่อคืนนะครับ
อืม อืม
ช่วงเช็คเช็คอินเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น เช็คเอาท์อีกวันหนึ่งก็ ประมาณเอ่อสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ หรือห้าโมง ห้าโมงเช้านะครับ
อ่ะรีวิวรีวิว
เวลาเรานอนนะครับ เราก็สามารถที่จะมองเห็นบรรยากาศรอบนอกตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ
ก็นั่งตรงนี้แล้วก็ชมวิวได้
ครับ ตรงนี้ก็นั่งได้
อืม
นะครับ ก็อบอุ่นดีครับ ข้างในเนี่ยอากาศกำลังอบอุ่นเลยครับ นะครับ อบอุ่นกำลังสบายนะครับ
อืม
เอาละไปข้างนอกต่อครับ
ป่ะ
อ่า เพื่อนๆตามมาเลยครับ
ว้าวฝนตกหรือเปล่า
ไม่ตกครับ หยุดตกแล้ว
อ่า
ไม่น่าจะตกอีกแล้วนะครับ
โอเค
อ่า เพื่อนๆดูครับ อันนี้หมอก
วิวสวยมาก
หมอกเนี่ยมี มีตลอดเลยนะครับ เป็น เป็นหมอกที่สวยนะครับ เอ่อ สามารถที่จะมองเห็นพื้นที่ได้นะครับ เวลาบางครั้งก็จะมี เอ่อ หมอกปกคลุมทั้งหมดนะครับ
ใช่
เสร็จแล้วนะครับ เอ่อ หมอกที่ปกคลุมทั้งหมดเนี่ย เวลาลมมันพัดเนี่ย มันก็จะหอบหมอกไปทั้งหมดเลย แล้วก็สา- สามารถที่จะมองเห็นวิวต่างๆได้
อืมอืม
นะครับ นะครับ เอ่อ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจอยากจะมา เอ่อ เที่ยวที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่ริมก็สามารถที่จะติดต่อห้องพักได้นะครับ มีเยอะนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับว่ามี มี มีเยอะครับ ขอให้ เอ่อ เซิร์ชหาดูตามเพจต่างๆได้ สะดวกครับ สะดวกไม่ยากครับ ไม่
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เอ่อ ตอนนี้เราอยู่ไร่มีนาครับ
ใช่
โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ เอ่อ
อย่าลืม
อ่า อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
กดแชร์ กดกระดิ่งด้วย
ถ้า อ่า ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย